สวัสดีครับพี่น้องสายทหารครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพามาชมนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างรุ่น P-41 กับ P-47 ผ้า HVT ก้างปลานะผ้าก้างปลานะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับขอ อนุญาตนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปนะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมง่ายๆสั้นๆนิดเดียวนะครับระหว่างรุ่น P-41 กับ P-47 ข้อแตกต่างมันอยู่จุดไหนนะครับพามาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็น P-47 นะครับตัวนี้เป็น 47 นะครับ P-47 47 กับ 41 หรือว่า 41 กับ 47 นะครับจะมีรูปแบบที่เหมือนกันนะครับรูปแบบ pattern เหมือนกันก็คือ3กระเป๋านะครับรูปแบบ pattern 3กระเป๋าเหมือนกันฝากระเป๋าไม่มีฝาปิดนะครับจะเป็นฝาแบบโล่งๆมันจะเป็นกระเป๋าแบบโล่งๆแบบนี้นะครับ ส่วนกระดุมก็จะเป็นของ US Marine Corps ครับตัวนี้ใช้ในนาวิกโยธินครับของ P-41 ก็เช่นเดียวกันนะครับใช้ใน Marine Corps นะ เหมือนกันนะครับเป็นกระดุมแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ด้านในก็จะไม่มีสาบกันแก๊สนะครับไม่มีนะครับก็จะเป็นแบบเรียบๆปกติธรรมดาเลยนะครับส่วนป้ายตัวนี้จะเป็นป้ายปั๊มนะครับทั้ง P47 41 และ 47 ก็จะเป็นป้ายปั๊มนะครับเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นเลขล็อตนะครับและ มุมนี้จุดนี้นะครับก็จะเป็นป้ายบอกไซส์นะครับแต่ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาป้ายบอกไซส์ก็เลยสึกหรอหายไปนะครับ จะระบุตรงนี้นะครับจะไม่มีผ้าป้ายอยู่ในกระเป๋าเหมือน P43 นะครับ ปลายแขนนะครับปลายแขน ทั้ง 41 และ 47 นะครับก็รูปแบบเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับจะมีกระดุมอยู่2ตัวนะครับแล้วก็มีรูกระดุม เราจะเป็นผ่าแบบนี้ย้ำแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นผ้าก้างปลานะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับก็คือหลังเรียบเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดู กันง่ายๆนะครับดูจุดง่ายๆนะครับจุดตัดง่ายๆระหว่าง 41 กับ 47 นะครับ 41 ก็คือย่อมาจาก pattern 1941 นะครับแล้วก็ 47 ก็คือ pattern 1947 ผลิตในช่วงปี 1947 นั่นเองนะครับส่วน 41 ก็ผลิตในช่วง 1941 นั่นเอง ว่ายุค World War นะครับส่วน 47 เนี่ย จะเป็นเสื้อที่ เขาเรียกว่าเป็นผ้ายุค World War นะครับแต่มาใช้ในช่วงยุคโกเรียยุคเกาหลีอะไรพวกนี้นะครับประมาณนั้นนะครับ จุดตัดง่ายๆนะครับดูจุดตัดง่ายๆของ 41 กับ 47 ก็คือกระเป๋าบนนะครับมาดูกระเป๋าบนนะครับกระเป๋าตัวนี้นะครับกระเป๋าบนตัวนี้นะครับจะไม่เหมือนกันระหว่าง 41 กับ 47 นะครับ ถ้า P-47 ตัวนี้นะครับเนี่ยสังเกตใต้กระเป๋านะครับหรือว่าฝาฐานกระเป๋าเนี่ยมันจะโค้งนะครับจะโค้งว้าวแบบนี้นะครับนี่ไล่ลงมาปื๊ดจะโค้งแบบนี้นะครับแต่ถ้า P-41 นะครับหรือว่า 1941 เนี่ย P-41 เนี่ยมันจะตรงนะครับจะลงมาปื๊ดประมาณนี้จะลงมาแบบนี้นะครับนี่ลงมาปื๊ดแล้วก็ขึ้นแบบนี้นี่ จะตรงแบบนี้ฐานจะตรงทั้งสองด้านนะครับ ถ้า 47 จะโค้งว้าวจุดเดียวจริงๆที่เป็นจุดตัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังงงนะครับหรือว่าพี่น้องคนไหนที่ว่า เพิ่งหัดมาเล่นพวก HBT นะครับ จะยังเทียบไม่ออกว่าดูไม่ค่อยชัดระหว่าง 41 กับ 47 จะดูยังไงก็ดูที่กระเป๋านี้ได้เลยนะครับถ้ากระเป๋ามันตรงก็เราเรียกว่า P-41 ถ้ากระเป๋ามันโค้งว้าแบบนี้ นะครับเราเรียกว่า P-47 นั่นเองนะครับตรงมุมนี้ก็จะมีที่ช่องเสียบ ปากกานะครับเนี่ยช่องเสียบปากกาได้นะครับทั้ง 41 47 ก็มีเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะครับด้านในก็จะไม่มีสาบนะครับจะไม่มีสาบกันแก๊สอะไรนะครับประมาณนี้หลังกระดุมนะครับ หลังกระดุมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีตอกบอกอะไรนะครับก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ส่วนหน้ากระดุมก็ US Marine Corps แบบนี้นะครับ อันนี้ 47 นะครับกับ 41 เหมือนกันนะครับรูปแบบเหมือนกันต่างกันแค่ ฐานใต้กระเป๋าและยุคในการผลิตปีผลิตนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะก็จะเป็นหลังเรียบเหมือนกันนะครับหลังเรียบแบบนี้นะ ก็คือจะไม่ใช่หลังขยายนะครับไม่ใช่หลังขยายแล้วก็หลังไม่ใช่หลังต่อด้วยนะครับจะใช้ผ้าผืนเดียวยาวลงไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับระหว่าง P-41 กับ P-47 นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดใน EP ต่อไปนะครับ EP สำหรับ EP นี้สวัสดีและขอบคุณครับ